ครับ ดับเบิลยู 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 เอส โฟร์ ยู ช็อป ดอท คอม คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องจิ๋วรุ่น วาย สองพัน นะครับ เป็นกล้องดิจิตอลที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกครับผม ใช้งานง่ายเพียงแค่ปุ่มเดียวครับผม ดูกล่องกันก่อนเลย ตรงกล่องเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่าสั่งการด้วยปุ่มเดียวนะครับ ใช้งานแค่ปุ่มเดียวครับ ใช้งานง่ายแค่ปุ่มเดียว ถ่ายวิดีโอสีพร้อมเสียงถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ แล้วก็ความละเอียดวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่แปดศูนย์ พี นะครับ ความละเอียดมาตรฐาน ความละเอียดภาพนิ่งครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ อรองรับ Memory Card สูงสุดที่ สามสิบสอง จิก ชาร์จกับคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็ขณะชาร์จเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอไปได้ด้วย แล้วก็ชาร์จกับ power bank ได้ด้วยนะครับ ชาร์จกับ power bank ก็สามารถชาร์จไปแล้วก็ record วิดีโอไปได้ด้วย ถ่ายภาพนิ่งอะไรไปได้ด้วยครับผม อรองรับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ เอ วี ไอ ครับผม หรือว่าเป็น เอ็ม พี โฟร์ ครับผม โอเค ผมแกะมันออกมาแล้วครับ ผมจะให้ดูครับผม นี่ครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวสินค้าซึ่งเป็นตัวกล้องของเรา และที่แถมมาก็คือเป็นแผ่น driver คู่มือ พวงกุญแจตะขอนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี เอาไว้ ชาร์จกับคอม หรือว่าดูข้อมูลที่เราถ่ายได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สายคล้องคอครับผม สายคล้องคอสามารถ คล้องคอถ่ายขณะที่เราไปเที่ยวเอาติดตัวไปได้ทุกที่ครับผม เพราะมันมีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบามากครับ ถ้าคุณไม่อยากพกกล้องที่มันเป็นกล้องดิจิตอลที่ขนาดใหญ่เทอะทะ น้ำหนักก็หนักครับผม คุณสามารถพกตัวนี้แทนไปได้ครับผม เพราะมีขนาดเล็กและเบาครับผม ตัวกล้องนะครับ หน้าเลนส์ตรงนี้ครับผม มีพอร์ตเสียบ ชาร์จตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ใส่เมมตรงนี้นะครับ โอเคครับ มาพูดถึงการใช้งานนะครับ การใช้งานก็ ง่ายๆครับ หลังจากที่เราใส่เมมเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดเปิดเครื่องก่อนครับ กดปุ่มนี้ครับ มันมีอยู่แค่ปุ่มเดียวแหละครับ กดเปิดครับ ให้ไฟสีแดงมันขึ้นค้าง เห็นไหมครับ ขึ้นค้างอย่างนี้ครับผม นี่บ่งบอกถึงสถานะการ standby ครับ ก็คือการพร้อมใช้งานครับผม ผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ การถ่ายวิดีโอ ให้เรากดปุ่มเดิมซ้ำอีกหนึ่งครั้ง โดยการกดค้างนะครับ ไม่ใช่กดทีเดียวครับ ถ้ากดทีเดียวมันจะเป็นการถ่ายรูปครับ กดค้างนะครับ ให้ไฟมันกระพริบกระพริบครับ แล้วมันก็จะกระพริบไปเรื่อยๆครับ เทสการถ่ายวิดีโอกล้อง วาย สองพัน ครับ โอเค ผมจะเอาไปเปิดให้ดูในคอมนะครับ หยุดถ่ายทำยังไง หยุดถ่ายกดทีเดียวครับ ไม่ต้องกดค้างนะครับ กดแค่ทีเดียวครับผม ปิดเครื่องกดค้างครับ ไฟมันจะกระพริบแล้วก็ดับไปครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าจะถ่ายภาพนิ่งเนี่ยทำยังไง ถ่ายภาพนิ่งก็แค่กดค้างครับเหมือนเดิม แล้วทีนี้เราจะถ่ายภาพนิ่งเราไม่ต้องกดค้างครับ เรากดแค่ทีเดียว แต่ว่ามือต้องนิ่งๆนะครับ ถ่ายภาพนิ่ง ต้องกะเอาครับ กะระยะเอา กดปึ๊บ เห็นไหมครับ ไฟมันจะกระพริบ ถ่ายอีกก็กดอีก โอเค ปิดเครื่องทำยังไง กดค้าง มันจะดับไป เท่านั้นแหละครับ อ่า แล้วก็ดูข้อมูลหรือว่าชาร์จไฟยังไง ผมจะทำให้ดูครับ ขั้นตอนแรกเสียบสาย ยู เอส บี ครับ เข้าคอมเสียบไปครับ ขออนุญาตนะครับ ผมจะต้องใช้สองมือครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องนะครับ เพราะผมมีมือเดียวครับ อีกมือจับกล้อง โอเค ผมกำลังเสียบ โอเค ผมเสียบแล้วครับ โอเค ผมเสียบแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เสียบกับคอมนะครับ เสียบกับคอมมันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ถ้าถามว่าไฟมันกระพริบทำไม ไฟมันกระพริบกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย หมายความว่ากำลังชาร์จไฟอยู่ครับ ถ้าเกิดว่ามันชาร์จเต็มแล้วมันจะไฟสีแดงมันจะขึ้นค้างนะครับ ก็คือถ้าเสียบเข้าคอมเมื่อไหร่ มันจะชาร์จเองโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็จะติดขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับ กด Enter เข้าไปครับ มันจะแยกเป็นสองโฟลเดอร์นะครับ ขออนุญาตปิดแฟลชครับผม โอเค มันจะเป็นแบ่งเป็นรูปภาพครับที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ต้องมือนิ่งๆ กะแม่นๆนะครับ แล้วก็วิดีโอครับผมที่เราถ่ายเมื่อสักครู่
ครับ แล้วมันก็จะกระพริบไปเรื่อยๆครับ เทสการถ่ายวิดีโอกล้อง y สองพัน ครับ โอเค ผมจะเอาไปเปิดให้ดูในคอมนะครับ หยุดถ่ายทำยังไง หยุดถ่ายกดทีเดียวครับ
โอเค เนี่ยครับ ถ้าเห็นเวลาในคลิปไม่ตรงปรับยังไงเข้าไปปรับที่เนี่ยครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า time อะครับ แล้วก็ใส่เวลากับวันที่ปัจจุบันลงไปครับผม เท่านี้แหละครับ ลืมบอกไป ในเว็บไซต์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้มันจะสามารถใช้แทน กับ ใช้แทนกล้องเว็บแคมได้ครับผม คือใช้เป็นกล้องเว็บแคมได้ แล้วก็ถ้าถามว่า บางคน เสียบเข้าไปแล้วแต่คอมพิวเตอร์บางคนไม่รองรับก็ต้องลงแผ่น driver ก่อนครับ ลง driver ทำยังไง โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับ เห็นลายแผ่นไหมครับ คือต้องเอาไอ้ลายตรงนี้ลงครับ แล้วไอ้ตรงนี้ขึ้นครับ คือ บอกผ่านวิดีโอนี่ ก็สังเกตยากครับ คือถ้าคุณได้สินค้าแล้วคุณจะเห็นเองอะครับ ลองกดใส่เข้าไปครับผม โอเคมาแล้วนะครับ ผมมาแล้ว เนี่ยครับในแผ่นมันจะมีแบบนี้ครับ คืออันนี้ก็จะเป็นรูปอ่า product สินค้านะครับ จากทางโรงงานครับผม อ่าคือไม่ต้องไปสนใจอะไรครับ คือ ให้เราไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างอื่นนอกจากอันนี้อันเดียวครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เสียบตัวกล้องเนี่ยครับ เข้ากับคอมครับ แล้วก็กดอัปเดตแค่นี้แหละครับ คือการ ลง driver เป็นอันเรียบร้อยครับ เท่านี้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าใช้กับ power bank ยังไง ก็แค่เนี่ยครับ power bank คุณก็เสียบอันนี้เข้า แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้ากับ power bank ครับ ปึ๊บ เสียบเข้าไป เท่านี้ครับ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบ หมายถึงว่ากำลังชาร์จอยู่ครับ รุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่า ชาร์จไป record ไปด้วย เพราะฉะนั้นการใช้กับ power bank ชาร์จไปด้วยแล้วก็ record ไปด้วยก็จะไม่มีปัญหาครับ ทำให้คุณไม่มีปัญหาในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ คือจากเดิมเนี่ยแบตเตอรี่ในตัวกล้องเนี่ยมันจะได้แค่ ต่อเนื่องที่ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้กับ power bank เนี่ย จะต่อเนื่องได้ถึง แล้วแต่ power bank ของคุณนะครับ กี่มิลลิแอมมันก็ยิ่งนานๆไป แต่ผมเคยลองนานสุดก็ ประมาณ สองวันสามวันก็ได้ครับผม เพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าๆมิลลิแอมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณว่าเออ power bank มันใหญ่ไป power bank รุ่นเล็กก็มีครับ แล้วแต่คุณจะหาเลือกซื้อ power bank ครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดว่าไฟเนี่ยมันน่ารำคาญก็หาอะไรมาปิดไว้นะครับ สติกเกอร์ครับ อ่าโอเคครับ สนใจกล้อง วาย สองพัน ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 เอส โฟร์ ยู ช็อป ดอท คอม หรือโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก แปด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับ เว็บนี้เว็บเดียวครับผม บริการเก็บเงินปลายทางไม่มีการโกง เพราะเก็บเงินปลายทางเมื่อได้รับสินค้านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ